สวัสดีจ้า วันนี้แม่เมย์ก็จะพามาทำขนมปังนะคะ ส่วนผสมก็มี แป้งขนมปัง ห้าร้อยสี่สิบ กรัม นมผง ยี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม แป้งเปียก นี่นะคะ แป้งเปียก หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ วิธีทำเดี๋ยวอยู่ใต้คลิปนะคะ อยู่ท้ายๆคลิปนะคะ มีนม
อุ่น ห้าสิบห้ากรัม
วิปปิ้งครีม
หกสิบห้ากรัม
เนย
สี่สิบ กรัม
ยีสต์ ไข่ไก่สองฟองนะคะ ส่วนผสมเดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปอีกทีเนาะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแป้งเปียกกันเลยนะคะ ส่วนผสมมีนม สามส่วนสี่ ครับค่ะ หรือใช้น้ำเปล่าก็ได้ แป้งขนมปัง ห้าสิบ กรัมค่ะ
ใส่นมลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งค่ะ อย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะคะ คนให้นมน้ำนมกับแป้งเข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยเปิดแก๊ส คนให้ได้เป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีแป้งเป็นก้อนแล้วนะคะ จากนั้นเปิดไฟเลยค่ะช่วงนี้ก็คนตลอดเลยนะคะ ให้เป็น
เพื่อจะได้แป้งไม่ติดก้นหม้อค่ะ
เห็นไหมคะ เริ่มเป็นก้อนแล้ว นี่แบบนี้นะคะ
ช่วงนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ
เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ ได้แล้วค่ะ พักไว้ให้เย็นนะคะ ได้แล้วค่ะใส่แป้งไปเลยนะคะ ส่วนผสมให้เข้ากัน แป้ง
แป้งขนมปัง ห้าร้อยสี่สิบ กรัม ช้อนตักให้เป็นหลุมๆนะคะ
แล้วก็แป้งเปียกวิธีทำอยู่ท้ายคลิปนะคะ ยีสต์ หัวนมผง วิปปิ้งครีม นม น้ำตาลทราย ไข่ไก่สองฟองใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้หัวตะกร้อตี แป้งเริ่มเข้ากันแล้วค่ะ ส่วนผสมเริ่มมิกเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่ม ตามก้นหม้อไม่มีติดแป้งแล้วค่ะ ไม่มีแป้งแล้วเนาะ นี่
ใส่เนยลงไปเลยค่ะ
จากนั้นก็ตี ให้เข้ากันเลยนะคะ เนยกับแป้ง ช่วงนี้เราก็จะเพิ่มความเร็วอีก ได้นะคะ เพื่อให้เขา ดูดิครบเวลาแล้วนะคะ อ่า เห็นไหม เริ่มเข้ากันแล้ว เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แต่ว่า ให้ได้แบบนี้ค่ะ เห็นไหม เนี่ย เวลาดึงแล้วมันไม่ขาดอย่างนี้ค่ะ เห็นไหม บางเลยค่ะ เห็นไหม มันฟิล์มมัน แล้วก็พักแป้ง ไว้ ปิดแรปไว้นะคะ
พักแป้งครึ่งชั่วโมงนะคะ
นี่ก็ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแป้งกันว่าเห็นไหมเอ่ย อืม กดไล่อากาศเลยค่ะ เนี่ย ทีนี้ก็จะทำ ทำแป้งดูไว้เรียบร้อยแล้วก็จะเราก็จะ ทำไส้ อะไรก็แล้วแต่นะคะ เนี่ยได้แป้งแล้ว ทีนี้ก็เราจะขึ้นรูปอะไรก็ได้เลย ได้แล้วแป้ง ได้นวดไล่อากาศสักแป๊บเนาะ อบขนมปุงขนมปังกินกับ แยมกินกับ ทำไส้ครีม ไส้สังขยาได้หมดทุกอย่างทำ คลิปเก่าๆก็มีอยู่ท้ายคลิปต้นๆคลิปทำขนมปังไส้กรอก เป็นรูปดอกไม้รูปอะไรอย่างเงี้ยลองเข้าไปดูได้นะคะ ก็แบ่งแป้ง ก็ละร้อยกรัม
ช่วงนี้ก็ขึ้นรูปแป้งตามความต้องการเลยค่ะ แต่แม่เมย์อยากได้แป้งกลมๆ ก็ทำประมาณแบบนี้นะคะ ตามคลิปเลยค่ะ ถ้าไม่กลมพอก็ช่วยเอามือทั้งสองข้าง เกลี่ยให้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ
มันก็แรปปิดไว้นะคะ พักแป้ง ให้แป้งขึ้นฟูก่อนอบอีกรอบหนึ่ง อย่าให้ลมเข้าได้นะคะ
ไข่แดงหนึ่งฟองและนมนิดหน่อยนะคะ
โอ้ นี่ ชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะนี่ฟ้าอย่างดีเลย ขึ้นฟูแล้ว แล้วก็ เอาไข่แดงกับนมที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาทา ทาให้ทั่วเลย
ทาไข่แดงเพื่อเวลาอบ ให้เป็นสีเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นขึ้น
ทาบางๆนะคะ ทาบางๆ
เปิดเตาอบ ไฟบนล่าง เปิดพัดลมนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เอ่อ นาน สิบห้า นาที